ในสายธาราเชี่ยวไหลสายใยเชื่อมโยงต่อกัน พารำพันจิตดำลึกใน มนตรา พยากรณ์ครานั้นหวนใจ กลับมาหา ครองพิภพภูผาเทียฟ้าปาทภี
ตอนที่3ไม่เป็นผล ในขณะที่ผมกำลังตักข้าวเข้าปากทว่าเสียงแชทก็เด้งติ้งขึ้นมาปรากฏชื่อไลน์ของลูกค้าที่ผมเคยทำเสน่ห์ให้ไปเมื่อ2 วันก่อน พี่คะ วันนั้นพิธีก็เสร็จแล้วนี่คะทำไมนี่ผ่านมา2 วันแล้วพี่พัดยังไม่ทักมาเลยล่ะคะยังไม่เห็นวี่แววเลย ผมที่ได้เห็นข้อความจากลูกค้าเช่นนั้นก็เบิกตาโพลงทันทีก่อนจะขมวดคิ้วยุ่งจนเพื่อนรักอย่างเพชรที่นั่งทานข้าวอยู่ด้วยเริ่มสงสัย มีอะไรวะมึง แป๊บนะกูขอคุยงานแป๊บผมบอกเพชรเช่นนั้นเพื่อนรักก็พยักหน้าแล้วก้มลงทานข้าวต่อทันที เป็นไปได้ไงอ่ะปกติวันแรกก็เห็นผลแล้วนะเอาตุ๊กตาไปไว้ในห้องเขาหรือยังผมพิมพ์ถามไปด้วยความสงสัยทันที เอาไปไว้แล้วค่ะเอาไปไว้เองไหมหรือให้ใครเอาไปไว้ให้นะเอาไปเองค่ะทำเองทุกอย่างอย่างที่พี่บอกเลยทำไมมันถึงยังไม่เห็นผลล่ะคะแค่ได้อ่านข้อความของอิงก็ทำให้ผมกระวนกระวายใจมนต์ของผมไม่เคยที่จะพลาดเลยสักครั้งทำไมครั้งนี้ถึงมีปัญหาขึ้นมาได้นะ พิธีก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรหรือตอนทำพิธีคุณวอกแวก คุณเห็นอะไรหรือเปล่าตอนทำพิธีก็ไม่นะคะปกติดีทุกอย่างอะแล้วก็ไม่ได้วอกแวกอะไรด้วย ทำซ้ำให้ไม่ได้เหรอคะแบบว่าถ้ามันไม่เห็นผลก็ทำซ้ำไปเลยผมถึงขั้นกับยกมือขึ้นกุมขมับทันทีลูกค้าดูท่าจะกังวลจนผมกระวนกระวายตามไปด้วยเมื่ออิงอยากให้ผมทำซ้ำให้อีกครั้งแต่เพราะนี่คือมนต์ดำไม่ใช่เมื่อไม่เห็นผลแล้วจะทำซ้ำได้ง่ายๆเอาเป็นว่ารอดูสัก2 วันก่อนถ้ายังไม่มีการเคลื่อนไหวจากเขาเดี๋ยวผมคืนเงินให้ละกัน ไม่เอาสิคะอิงอยากได้พี่เขาจริงๆไม่ได้อยากจะได้เงินคืนสักหน่อยอ่ะแต่อยากให้มันเป็นผลน่ะเฮ้ยทำไมเย็นนี้มันถึงทำได้กันล่ะแต่ปกติผมทำก็ไม่เคยพลาดสักคนนะครับ ไม่ยอมนะคะ ถ้าไม่เห็นผลอีกอิงประจานนะพี่อยู่ไม่ได้หรอกเห็นข้อความตอบกลับมาเช่นนั้นผมก็กัดฟันกรอดทันที เฮ้ย มึงโอเคเปล่า เพชรถามขึ้นเมื่อเห็นท่าทีของผมไม่ค่อยจะดีนะ ไว้เดี๋ยวกูจะเล่าให้มึงฟัง เอาเป็นว่ากูขอเคลียร์ก่อน ผมบอกแค่นั้นก็ก้มลงจิ้มมือถือต่อทันที ถ้าเป็นแบบเนี้ยคือหลอกลวงนะ อิงแจ้งความได้นะ อิงมีหลักฐานครบอะหลอกอะไร ก็คนอื่นเขาเห็นผลกันหมดอะนี่ก็กำลังหาทางแก้ให้อยู่ไงใจเย็นก่อนดี โอเค หนูให้เวลาพี่แค่2 วันเท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าพี่พัดยังไม่ทักหนูมา หนูจะแจ้งความจับพี่แน่ ก็บอกแล้วไงว่าถ้ามันไม่เป็นผลก็คืนตังค์ให้ไง ก็ไม่ได้หลอกจะเอาตังค์สักหน่อย งั้นก็คืนมาเลยสิ ตอนนี้เลย ผมถึงกับชะงักนิ่งไปทันทีเมื่ออีกฝ่ายบอกมาเช่นนั้น ถ้าผมโอนคืนไปตอนนี้ เท่ากับว่าผมขาดทุนแน่ๆ หากพี่พัดทักหาอิงขึ้นมาหลังจากนี้ล่ะ ไม่รู้แหละ ถ้าไม่โอนมาก็จะแจ้งความ เค บัญชีมา คฤหาสน์อินทนนท์ ห้องทำงาน พัดที่นั่งทำงานอยู่ มือหนาคว้ามือถือขึ้นมากดเข้าไปในกลุ่มไลน์ของตน ก่อนจะพิมพ์ทักหาบริวารของตนเองทันที ในช่องแชทไลน์อินทนนท์ กูเจอตัวละ แค่พัดพิมพ์บอกเช่นนั้นไลน์กลุ่มก็เด้งขึ้นมาทันที ในท่านเจอได้ยังไงครับ นพพลตอบกลับมา สรุปเจอที่ไหนครับนายท่าน วัดตอบกลับมาเช่นกัน อยู่ปี2นิเทศศาสตร์มเรา พอดีเขาหาเรื่องใส่ตัวน่ะ ที่เหลือกูจัดการเอง พวกมึงไปคอยอารักขาเขาก็แล้วกัน ครับ ขอชื่อหน่อยครับ นพพลถามขึ้นอีกครั้ง นนท์ปี2พิมพ์จบ พัดก็ส่งลิงก์ไอจีที่มีรูปและ account ของนนท์ให้ทั้งสองได้ดูทันที และที่กูให้มึงไปทำเรียบร้อยดีใช่ไหมนพ พัดถามต่อพร้อมกับติดแท็กเรียกชื่อของนพในข้อความ ครับนายท่าน เรียบร้อยดีครับ ดี อย่าให้ใครรู้ แล้วก็อย่าให้ใครเห็นด้วย ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นอุบัติเหตุโดนสัตว์เลื้อยคลานกัดครับ ไม่มีใครรู้หรอกครับ มันเพิ่งลบหลู่องค์ปู่ไป ให้คนคิดว่าเป็นเพราะฤทธิ์ขององค์พญานาคไปก่อน อย่าให้คนอื่นรู้ว่าเป็นการฆาตกรรม ครับนายท่าน นพพลตอบกลับเช่นนั้น วัดก็คุยต่อถึงเรื่องงานประมูลที่จะจัดขึ้นที่ต่างจังหวัดในวันพรุ่งนี้ ซึ่งพัดจะต้องเดินทางไปด้วย เพราะเป็นแขกคนสำคัญ แต่เนื่องด้วยเจ้าตัวมีเรื่องที่จะต้องทำอีกมากมาย เลยยกเรื่องนี้ให้วัดเป็นธุระแทน แต่นายท่านให้ผมอารักขาคุณนนท์ไม่ใช่หรอครับ วัดถามขึ้น พรุ่งนี้ยังไม่ต้อง นพพลคนเดียวพอ ตอนกูไม่อยู่ ดูแลเขาให้ดี อย่าให้คลาดสายตา แต่ถ้ากูอยู่ พวกมึงก็ไม่ต้อง นายท่านจะอยู่อารักขาคุณนนท์ด้วยอย่างนั้นหรือครับ นพพลถามขึ้น แต่ทว่าพัดกลับมองหน้าจอนิ่งๆ แล้วยกยิ้มมุมปากเบาๆ ก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไป ไม่ แต่กูจะเข้าไปทำความรู้จัก 2 วันต่อมา บ้านหลังเล็กๆที่เป็นบ้านของผม ตอนนี้เวลาก็ใกล้จะมืดแล้ว ผมเหลือบมองนาฬิกาในข้อมือตัวเอง ตอนนี้ก็ 6:35 น.แล้ว ตอนนี้เรื่องเคสของอิงก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหว เราเวลามาตอนนี้ก็ผ่านมา2 วันแล้วที่ผมกำหนดให้เธอ มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง ในเมื่อตอนนั้นผมไม่ได้ทำพิธีอะไรผิดพลาดไปเลยแม้แต่สักนิดเดียว หรือเป็นเพราะว่าคำอธิษฐานของผมมันเสื่อมลงเพราะการเลือกที่จะทำแบบนี้หรือเปล่า ผมตัดสินใจเปิดแอปไลน์เข้าไปในห้องแชทของเพื่อนสนิทอย่างเพชร ก่อนจะทักเข้าไปด้วยความร้อนใจ อยากจะระบายความรู้สึก มึง ว่า อีกฝ่ายที่ได้รับข้อความคาดว่าคงจะนั่งเล่นมือถืออยู่เช่นกัน ข้อความถึงได้ตอบกลับผมมาได้เร็วขนาดนี้ กูว่าคาถากูมันไม่เหมือนเดิมว่ะ ปกติไม่เคยที่จะไม่ได้ผล แต่พอกูทำกับลูกค้าคนนี้กลับไม่เห็นผลเลยด้วยซ้ำอ่ะ ฮะ มันพลาดตรงไหนหรือเปล่า ตะปูตอกฝาโลงก็มี น้ำมันพรายก็มี ไม้เสียบผีก็มีทุกอย่างครบทั้งหมดอ่ะ หรือว่าน้ำมันพรายมันเสื่อม หรือว่าจะต้องหาใหม่วะ ไม่ได้ ตอนนี้ผีตายทั้งกลมหายากมาก กูไปขุดมาเกือบทุกป่าช้าแล้ว สัตว์ กูไปชดป่ะ ผมไม่ค่อยสนใจในสิ่งที่เพื่อนรักด่าหรอก แต่ก็ยังพิมพ์ต่อไปเพื่อระบายอารมณ์ กูว่ามันแปลกมากนะ เฮ้ย กูว่ามึงเลิกเลิกไปเถอะ คืนตังเข้าไปจะได้จบๆกูก็คืนไปแล้ว คืนไปตั้งแต่วันก่อนแล้ว ว่าแต่มึงทำคู่ใครวะ ได้ยินคำถามเช่นนั้น ผมก็กลืนน้ำลายลงคอทันที น้องอิงปี 1กับพี่พัดปี 3วิศวะนะ ฮะ พี่พัดคาดไว้แล้วไม่มีผิด ว่าคนอย่างเพชรก็คงจะตกใจไม่ต่างจากผม ที่รู้ว่าโจทย์คุณไสยของผมนั้นคือใคร เชี่ย นั่นมันเจ้าพ่อนะเว้ย มึงจะบ้าเหรอ ก็นี่ไง มันไม่ได้เป็นผลนี่ มึงไม่สงสัยบ้างหรือไงว่าทำไมมันไม่เป็นผลน่ะ ก็สงสัยอยู่นี่ไง พี่พัดแม่งระดับใหญ่โต มึงไม่คิดหรอว่าเขาจะมีภูมิคุ้มกันน่ะ สัตว์ไสยศาสตร์นะไม่ใช่ไข้หวัด จะใหญ่แค่ไหนก็ไม่มีภูมิคุ้มกันไสยศาสตร์หรอกนะ เอาเพื่อน ก็เผื่อพี่แกรู้จักหมอผีหรือเจ้าสำนักอะไรเก่งๆ อาจจะเข้าไม่ถึงหรือว่าบูชาอะไรก็ได้ มึงสืบดิ มึงสืบ ไม่รู้ว่ากูไม่เคยสังเกตอ่ะ กูน่ะเหมือนจะได้ยินแว่วๆมาว่า ที่ได้รับมรดกใหญ่โตแบบนี้เพราะว่าบูชาเจ้าปู่นาคราช กูคิดว่าแกบูชาพญานาคถึงต้านไสยศาสตร์มึงได้ ชัวร์เสร็จต่อให้เป็นพญานาคก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอก มึงก็ลองทำพิธีใหม่ดีมะ แบบว่าเอาครุฑมาวางเป็นเทพนำพิธีอะแต่ทว่าทันทีที่ผมได้อ่านเช่นนั้น ผมก็กัดฟันกรอดขึ้นมาทันที ทั้งๆที่มันก็รู้อยู่ว่าผมไม่ถูกกับอะไรที่เป็นครุฑ ผมไม่ชอบแม้กระทั่งที่จะเห็นใครใส่ครุฑเลยก็ตาม ไม่ได้ มึงก็รู้อยู่นี่ว่ากูโดนครุฑไม่ได้ มึงจำไม่ได้หรือไงว่ากูไม่ชอบครุฑน่ะ อ๋อมึงไม่ได้นับถือครุฑนี่หว่าเฮ้ย นี่สรุปมึงจะให้กูเลิกทำหรือเปล่าเนี่ยฮะ เวลา 1:42 น.ผมเปิดประตูเข้ามาในห้องนอน ที่ที่ซึ่งเป็นห้องทำพิธีของผมเช่นกัน ก่อนจะเดินมานั่งลงที่เตียงและหยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมาเปิดดูซีรีส์เรื่อยเปื่อย แต่ทว่าอยู่ๆแจ้งเตือนไลน์ตรงขอบหน้าจอโน้ตบุ๊กของผมก็เด้งขึ้นมา ปรากฏกิจกรรมที่ผมไม่คุ้นเคย และรายชื่อในแจ้งเตือนนั้นดันไม่คุ้นตาซะด้วย พีรพัฒน์อินทนนท์ได้เพิ่มคุณจากหมายเลขโทรศัพท์แล้ว ผมกดเข้าไปดูเพื่อหวังจะดูแจ้งเตือน แต่ทว่ามันก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปอัตโนมัติซะด้วย คุณได้เป็นเพื่อนกับพีรพัฒน์อินทนนท์แล้ว เฮ้ย ชื่อนี้คุ้นจังแฮะ เพียงไม่กี่นาทีทว่าอยู่ๆแจ้งเตือนข้อความก็เด้งขึ้นมา สวัสดีครับ นั่นก็ต้องทำให้ผมนิ่งอึ้งไปทันที เมื่อคนที่เพิ่งเพิ่มเพื่อนผมเข้ามา ทักทายผมด้วยคำว่าสวัสดี และที่สำคัญไปมากกว่านั้น คือชื่อ account และรูปโปรไฟล์นั้นทำให้ผมนิ่งจนพิมพ์ตอบต่อไปไม่ถูก มือสั่นระริกก่อนจะกดแป้นพิมพ์โน้ตบุ๊กเบาๆ ครับ ผมตอบกลับไปก่อนจะเห็นข้อความขึ้นสถานะอ่านแล้วในทันที ชื่ออะไรครับ คำถามที่ทำให้ผมต้องกลืนน้ำลายลงคอ อย่านะ อย่าให้เป็นอย่างที่ผมคิดเลย คนคนนี้ก็คือพี่พัดโจทย์คุณไสยของผมที่จะทำให้อิงในวันนั้น เอ้ย แต่ทำไมวันนี้เขาถึงกลับทักผมมานะ หรือว่าเขาจะรู้ความจริงแล้วว่าผมเป็นคนทำเสน่ห์ใส่เขาอะ พี่พัด ทักมาหาผมเรื่องนั้นเหรอครับ ผมขอโทษนะครับ ผมกำลังจะเลิกแล้วครับ พี่อย่าว่าผมเลยนะครับ ผมพิมพ์ตอบกลับไปจนรัวแชทหนักขวา เรื่องอะไรเหรอครับ แต่ทว่าคำถามนั้นกลับทำให้ผมหน้านิ้วคิ้วขมวด เอ๊ะ หรือว่าเขายังไม่รู้เรื่องนี้กันนะ แล้วทำไมเขาถึงทักผมมาได้ล่ะ อย่าบอกนะว่า ว่าแต่พี่ทักผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ วันก่อนเห็นมาเดินอยู่หน้าคณะวิศวะ เห็นว่าน่ารักดีก็เลยอยากจะมาทำความรู้จักนะ แต่ทว่าทันทีที่ผมได้อ่านประโยคตอบกลับนั้น ผมก็ถึงกับต้องยกมือขึ้นกุมขมับทันที อะไรนะ ทำความรู้จัก ผมเหรอ ผมลองทวนประโยคอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ใช่ ได้เห็นข้อความตอบกลับมาเช่นนั้น ยิ่งทำให้ผมอยากจะเอาหัวโขกเตียงให้ตายไปเลย เฮ้ย แต่ แป๊บนะครับ ผมพิมพ์ต่อไปแค่นั้นก็เปิดช่องแชทของเพชรเพื่อพิมพ์ไปโวยวายในช่องแชทของเพื่อนรักด้วยความตระหนก มึง ชิบหายแล้ว อะไรอะไรใครชิบหายอะไร พี่พัดอะมึง กูว่าคาถากูในที่ทำพิธีมันคลาดเคลื่อนจริงๆด้วยทำไมมีอะไรเกิดอะไรขึ้น ค่อยๆพูด กูทำเสน่ห์ให้น้องอิง แต่มันกลับไม่ได้ผล แต่มันเสือกมาได้ผล กับกูคือหมายถึงกับกูเองอะอะไรนะ เชี่ย พี่พัดแม่งทักมาทำความรู้จักกูว่ากูจะทำยังไงดี เฮ้ย แต่มึงมีแฟนแล้วนะเว้ย ก็ดี โอ๊ย มึงก็ไปทำพิธีถอนไสยศาสตร์สิวะ มึงเป็นคนทำมึงก็แก้สิเว้ย แค่เพชรพิมพ์ตอบมาเช่นนั้น ผมก็ฉุกคิดขึ้นได้ เออเนาะได้ โอ้ยโง่เนาะมึงอะเอ้ยแล้วกูจะต้องแก้ยังไงอะตุ๊กตาคู่อยู่ในห้องพี่พัดอิงเอาไปไว้ไหนก็ไม่รู้อะโอ้ยมึงก็ไปบ้านพี่พัดดีวะไปบ้านพี่พัดเว้ยเฮียคฤหาสน์มึงบ้าเหรอ มึงถามอีอิงเซ่มึงไปถามมันอีพื้นอีโง่โอ้ยอย่าด่ากูรู้แล้วไปถามแป๊บนึง ผมพิมพ์จบทว่า แชทพี่พัดก็เด้งแจ้งเตือนขึ้นมาอีกครั้ง ทำอะไรอยู่ครับ ทำไมแป๊บนานจังอ่ะ คิดถึงแล้วนะครับเนี่ย ผมที่ได้อ่านเช่นนั้นก็ถึงกับขาดสติพิมพ์โวยวายส่งไปในแชทของพี่พัดโดยไม่ทันตั้งตัว โอ้ยแม่เจ้าโวยฮะ แป๊บนะครับ ก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไปอีกครั้ง แล้วเปิดช่องแชทของอิงขึ้นมา นี่คุณ เอาตุ๊กตาคู่ไปไว้ที่ไหนอะ ในห้องพี่พัดน่ะวางไว้ที่ไหน ผมถามขึ้นอิงก็ตอบกลับมาอย่างรวดเร็วทันที ดีที่อิงบอกว่าซ่อนเอาไว้ใต้เตียงที่คอนโดแทนเพราะเธอดันไปรู้ว่าส่วนใหญ่แล้วพี่พัดจะพักผ่อนอยู่ที่คอนโดมากกว่าจะเข้าบ้าน ทำไมเหรอคะ คือจะหาทางแก้ให้น่ะ ผมตอบแค่นั้นทั้งที่จริงๆแล้วทางแก้นี้คือการช่วยชีวิตผมต่างหาก เดี๋ยวแก้ก่อนอาจจะถอนออกก่อนแล้วก็ทำใหม่ให้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายน่ะ อ๋อขอบคุณนะคะ พิมพ์ยังไม่ทันจบทว่าแชทของพี่พัดก็เด้งขึ้นมาอีกครั้ง ชื่ออะไรยังไม่ได้บอกผมเลยนะครับผมได้แต่กุมขมับก่อนจะตัดสินใจพิมพ์เพื่อตัดปัญหาไปให้มันจบๆพี่ฟังผมนะ ตอนนี้พี่กำลังหน้ามืดตามัวพี่ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่ แต่มันผิดที่ผมเองและผมกำลังจะแก้พี่รอผมหน่อยนะแก้อะไรครับ ไม่ต้องก็ได้นะครับผมไม่ได้เป็นอะไรเลย ตอนนี้พี่รู้สึกยังไงกับผมอะ ไม่รู้สิ แต่อยากรู้จักอะนั่นแหละมันกำลังเริ่ม เริ่มอะไรเหรอครับ เริ่มชอบผมไงเหรอครับ ผมอยากเจอคุณนะอยากเห็นหน้าคุณ ความรู้สึกแบบนี้มันแปลว่าอะไรเหรอ ใช่คำว่าชอบหรือเปล่า ผมที่ได้อ่านเช่นนั้นก็สตันนิ่งไปทันที บ้าจริง ทำไมอยู่ๆก็รู้สึกแปลกๆกับคำว่าชอบกันได้นะ ไม่ได้สิ นี่เป็นโจทย์ของลูกค้าเรานะเฮ้ยเอามันออกมาจากหัว แป๊บนะพี่ ขอที่อยู่พี่หน่อยดิ อีกฝ่ายดูท่าจะสงสัยกับการกระทำของผมแล้ว คือพี่อยากเจอผมไม่ใช่เหรอ อ๋อ จะมาหาผมเหรอ ผมไปรับได้นะ เออ ดี งั้นพรุ่งนี้บ่าย 3ผมอยู่ตึกนิเทศพี่มารับนะ ได้เลยครับ เจอกันนะครับ